ายตากระดาษนี้
แค่นี้นี่
ตัวอร่อยครับ
จ้า
ตัวนี้ครับ
กูก็จักมึงจะเอาอันไหนไม่ได้คุยกันไว้ ร้อยยี่จ้าข้าวเหนียวไหมจ้า
ไม่
ไปไปไป
บ่ต้องให้หมดนั่นน่ะ
ตัวลอยหนึ่งครับ
พอยังลูก
แม่ตัวลอยเนี่ย
จ้า เป็นร้อยสิบลูก ร้อยสิบ
เจอสายตากระดาษนี้ มาขายไก่มาวันนี้
ฮะ
มาขายไก่มาวันนี้นะเห็นที่ผมมาอยู่
เอาเนี่ย
สี่สิบครับ
ไปยืน
ข้าวไหมจ้ะ
อันนี้ไม้เท่าไหรนี่
เก้าสิบบาท
อันนี้
ร้อยสี่จ้ะ
ป้าไม้เท่าไหร่
สี่สิบลูก อันนั้นเก้าสิบ
ไม่ต้องครับ
อันนั้นห้าสิบจ้า อันนั้นลากันโอ้เลยมองหน้าคุณนาย แค่นี้นี่
ตัวอร่อยครับ
จ้า
ตัวนี้ครับได้เป็นไม้ครับ
เขาก็มีครับ
เอาย่างไม่ทะเลครับ เป็นไม้ไม้สี่สิบครับ
อายาย
แม่เบอร์เดียวกันไม่รู้
เอาข้าวถุงหนึ่ง
แม่
เป็นเท่าไหร่คะ
ห้าแปดเก้า
อันนี้ก็มีได้ครับผมผมนอน
เอาข้าวเหนียวสองห่อ
อันนี้สี่สิบลูกใหญ่นะ
อ่ะ
ครับผมครับ
คือมาถุงหน่อยเนี่ย
ข้าวเหนียวสอง อันนี้ห้าสิบนี่แม่
เออใหญ่นะ
ลุงกลัวไม่อิ่ม เอาอีกสองถุง
ครับผม
กลัวไม่อิ่ม
ข้าวเหนียวไหมลูกข้าวไหม
ตอนที่ที่ที่เสียดำเขาห้าสิบบาทเดิน
ตอนที่
ทางนี้ค่ะห้าสิบ
เนี่ยตัวนี้ห้าสิบ
อันนี้ก็เหมือนกันเหรอ คนนี้คนนี้ อันนี้ก็เหมือนกันเหรอฝั่งนี้
นี่สี่สิบเก้าสิบบาท
ครับผม
ห้าบาท
ครับผม
เอาไหมแม่จะไปซื้ออ่ะข้าวเหนียวสาม
นี่นะคะ จะหมดแล้วจ้า
ใจก็คือตัวนั้นแม่ตัวไหนตัวนี้
รีบซื้อนะคะ
ไม่เท่าไหร่นี่
อันนี้ อันนี้สี่สิบอันนี้
คือสามไม้ร้อย
เอาไม้สี่สิบไม้หนึ่ง.